ค่ะ เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะมูนนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ก็มีความวิตกกังวลนะคะ หรือเอ่อช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเหน็ดเหนื่อยใจนะคะ เอ่ออ่อนล้าใจนะคะ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องการงานหรือเพื่อนร่วมงานรวมทั้ง ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณต้องใช้สติในการตัดสินใจให้มากๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะ เอาเวลาที่เราเศร้านะคะ มาแก้ปัญหาดีกว่านะคะ ให้มีสติมากๆ แล้วทุกอย่างก็จะผ่าน ผ่านไปด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงสั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ปล่อยผ่านไปนะคะ ช่วงนี้คนเรามันก็ต้องมีวันดีมีวันที่ไม่ดีบ้างนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะ ช่วงนี้น้องๆอาจจะ รู้สึกว่าตัวเองท้อแท้นะคะ เกี่ยวกับการเรียนมันได้วิชาชีละที่ยากมากนะคะทำให้มีความรู้สึกว่า เราถอดใจนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เข้าหาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรือให้เพื่อนฝูงช่วยติวให้นะคะ อย่าไปท้อแท้ใจอยู่คนเดียวนะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะ การเงินโชคลาภนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเข้ามานะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้สตินะคะ ช่วงนี้อดทนฟันฝ่าไปก่อนนะคะ มันเป็นช่วงสั้นๆ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ หรือเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องห่างกันนะคะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณก็ต้องอดทนฟันฝ่านะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปนะคะ ผ่านช่วงนี้ไปนะคะ เรารู้ว่าเราผิดเราก็ง้อซะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าความรักมันก็ต้องอาศัยการที่ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะคะ ต้องเสียสละนะคะ มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะที่จะคบหาใครนะคะ คนเข้ามาก็ล้วนหวังผลประโยชน์ต่อคุณนะคะ กับคุณนะคะ หวังในตัวเราหรือทรัพย์สินเงินทองของเรานะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะมาหลอกลวงเราเราได้นะคะ เป็นลักษณะเข้ามาในแบบที่หลอกลวงเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็นิ่งไปก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ Tower นะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ไพ่ Tower อาจจะเป็นไพ่ของการที่ช่วงนี้การงานนะคะ บางคนอาจจะทำธุรกิจนะคะ ก็จะอาจจะมีการสร้างโรงงานใหม่นะคะ หรือมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะยกเลิกโปรเจกต์เก่าที่เรา plan ไว้นะคะ เพราะว่ามันมาติดโควิดพอดี อาจจะต้องเอาโปรเจกต์ที่เรา ไม่คิดว่าจะได้ออกมาทำก็จะเอามาทำนะคะ โปรเจกต์ที่เราวางไว้ ล่วงหน้าก่อนหน้านั้นอาจจะยกเลิกไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะต้องบางคนที่จะลงทุนทำอะไรนะคะ อาจจะต้องระงับไว้ก่อนในช่วงนี้นะคะ กับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเล็กน้อยนะคะ ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ บางคนก็อาจจะชะงักในเรื่องของการงาน เพราะมันติดโควิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ Tower ขึ้นนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีการต่อเติมบ้าน ปลูกบ้านนะคะ สร้างโรงงานใหม่นะคะ หรือสร้างสถานประกอบการใหม่อะไรต่างๆนะคะ รวมทั้งบางคนอาจจะมีโปรเจกต์นะคะ มันก็ดีสำหรับคนที่เป็น คน ที่วิศวกรนะคะ นักกฎหมายนะคะ หรือเป็นพวก ทางการแพทย์นะคะ อย่างนี้นะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ชีวิตคนนี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ แบบนั้นนะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ บางคนก็อาจจะต้องเอ่อช่วงนี้นะคะ อาจจะต้อง เรียนออนไลน์นะคะ อาจจะไม่เข้าใจในบทเรียนเท่าไหร่ มันก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ เพราะฉะนั้นรอจังหวะนะคะ ให้โควิดมันจบไป เดี๋ยวเราก็เข้าไปเรียนตามระบบนะคะ หรือบางบางโรงเรียนก็จะเปิดได้แล้วนะคะ ช่วงนี้หนึ่งกุมภามาแล้วนะคะ ก็จะถือว่าจะมีอะไรที่ดีเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ไปโรงเรียนนานนะคะ เป็นเดือนนะคะ แต่จากนี้ไปก็ได้ไปแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับการเงินโชคลาภก็รอรอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะคะ โชคลาภก็จะมานะคะ สำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน สำหรับคนที่มีความรักนะคะ อาจจะไม่เข้าใจกันหรือห่างกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคู่อาจจะ อยู่คนละประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้ทะเลาะกันเพียงแต่ว่าพอโควิดก็ไปหาซึ่งกันและกันไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ห่างกันคิดถึงกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณกำลังวุ่นวายใจนะคะ ในเรื่องของความรักพอสมควรนะคะ เพิ่งจะเป็นโสดหมาดๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ผ่านช่วงนี้ไปคนเก่าๆอาจจะกลับมาง้องอนคุณ ได้กลับไปคบหากันเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นทำใจให้มีสตินิดนึงนะคะ ไพ่ Tower ขึ้นก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นด้วยดีนะคะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายอย่างเดียวนะคะ อาจจะจบอย่างนึงเพื่อที่ไปเจอสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ The World นะคะ คนวันพุธก็ถือว่ามีโชคดีนะคะ ถือว่า ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าการงานการเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ มีความราบรื่น แต่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่จากนี้ไปก็ถือว่าปัญหาอุปสรรคของคุณได้คลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะคะ ทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ รวมถึงการเรียนนะคะ การเรียนก็ถือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ในเรื่องของการเรียนก็เรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะ รอการที่จะต้องกลับไปไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรียนออนไลน์ก็กลับมาอยู่บ้านเราอย่างนี้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ คุณมีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ ไพ่ The World ขึ้นนะคะ ก็ถือว่าการเงินโชคลาภก็สมบูรณ์พูนสุขนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะสำหรับความรักคนที่มีคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรกันนะคะ คบหากันในแบบที่ดูแลซึ่งกันและกันได้นะคะ เข้าอกเข้าใจนะคะ อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะ เจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจในสเปคที่เราตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ Justice นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการงานนะคะ เป็นงานที่ต้องอมีการวางแผน มีการตัดสินใจด้วยสตินะคะ ใช้ความสามารถทั้งหมดในการตัดสินใจคิดพิจารณาดีๆ ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะคะ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ หรือบางคนอาจจะตัดสินใจมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แรกๆก็จะมีอุปสรรคทุกอย่างนะคะ แต่พอผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้วคุณจะ มีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้าอะไรต่างๆเช่นกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะเข้ามาในระบบออนไลน์ก็ได้นะคะ ธุรกิจการค้านะคะ อาจจะมาโฆษณาในออนไลน์นะคะ มีบริวารหรือคนในครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือกิจการเรานะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของการตลาดในโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องเรียนหนักนิดนึง อาจจะเป็นช่วงสอบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าผ่านช่วงนี้ไปก็จะคลายไปแล้วนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต่างคนต่างยุ่งงานนะคะ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณไม่ได้มองใครเลยนะคะ ตั้งใจทำงานอย่างเดียวนะคะ ผ่านช่วงนี้ไปนะคะ ในเรื่องของงานเบาลงแล้วนะคะ คุณก็อาจจะได้ มีใครเข้ามาให้คบหาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมิเช่นนั้นก็อาจจะมีคนเข้ามาให้คบหาหลายคนนะคะ คุณจำเป็นที่ต้องตัดสินใจต้องเลือกอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ High Priestess นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อึดอัดใจนะคะ ที่อารมณ์ปี๊ดแตกบ่อยๆนะคะ มีเรื่องที่วิตกกังวลเรื่องอารมณ์เสียบ่อยนะคะ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระงับอารมณ์นิดนึง calm down ลงนิดนึงนะคะ อย่าไปคิดวิตกกังวลหรือเอ่อไปโผงผางอะไรมากมายนะคะ ระวังเอ่อ ปากของเราไว้ดีๆนะคะ อย่าไปพูดอะไรซี้ซั้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดพูดไปโดยไม่ตั้งใจนะคะ อาจจะก่อปัญหาได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นก็อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร อย่าไปพูดอะไรนะคะ ซึ่งดูแล้วไม่สร้างสรรค์นะคะ ให้ระงับใจตัวเองไว้นะคะ ทั้งในหน้าที่การงานกับลูกคงลูกค้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆถนอมน้ำใจกันไปนะคะ ผ่านช่วงนี้ไปเดี๋ยวคุณก็จะสบายใจขึ้นนะคะ สำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องๆอึดอัดใจเบื่อหน่ายนะคะ เอ่อ เหมือนแบบไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนฟันฝ่าให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไป เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ไม่กี่วันนี้นะคะ สำหรับความรักเช่นกันนะคะ ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าจิตใจไม่ปกตินะคะ เวลาคุยกันก็ใส่อารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นพอใส่อารมณ์ก็ต้องอยู่ห่างไกลกันนิดนึงนะคะ ค่อยๆอยู่คนละมุมไปนะคะ นี่นะคะ หรือ งดการพูดคุยกันนะคะ ก็จะได้ มีเรื่องทะเลาะกันน้อยลงนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ให้ระวังดีๆนะคะ คนเข้ามาอาจจะมีใครมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อยๆศึกษาเป็นเพื่อนฝูงไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบเร่งในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีโชคนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ว่าหน้าที่การงานการทำมาค้าขายนะคะ รวมทั้งโชคลาภการเงินนะคะ ก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้โชคลาภเข้ามานะคะ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ตามแต่ระดับวาสนาของคุณนะคะ สำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ ก็ น้องๆก็เรียนไปได้เรื่อยๆ เป็นช่วงที่ชิลๆนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีด้วยนะคะ สำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้พบปะ เอ่อ เจอคนที่ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ คนที่อยู่ในสเปคที่เหมือนลักษณะว่าเราอาจจะแอบชอบเขานะคะ หรืออยู่ๆเจอแล้วชอบเลยนะคะ ก็ตรงใจกันนะคะ ได้คบหากันนี้นะคะ ก็จะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนี้นะคะ สำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะเหมือนเข้าอกเข้าใจกันบางคน เก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ มีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ หลังโควิดก็อาจจะต้องได้แต่งงานแต่งการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ สำหรับคนที่ ใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว แต่งงานแต่งการแล้วนะคะ อาจจะสร้างฐานะร่วมกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโชคร่วมกันก็ได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ก็ได้ไพ่ผู้หญิงเกาคางสิงโตนะคะ The Strength นะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ คุณก็ประสบความสำเร็จจากความสามารถของคุณนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะเรียนรู้ได้ทุกเรื่องนะคะก็สามารถที่จะไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะคุณก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะไม่ว่าการเงินโชคลาภก็ได้จากความสามารถของคุณแน่นอนนะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องๆก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนนะคะก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเรียนสามารถที่จะเรียนไปได้นะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไปทิศทางไหนคุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเรียนจนสำเร็จจนได้นะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นผู้นำนะคะในในเรื่องของการที่จะ แนะนำคู่ของเรานะคะไปทางนู้นทางนี้นะคะเป็นหลักของ คู่ของเรานะคะก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งให้คำปรึกษาหารือคู่ได้นะคะคู่ของเราได้นะคะดูแลเอาใจใส่นะคะให้คำชี้แนะที่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็น เป็นช่วงที่เรายังไม่ได้มองหาความรักเท่าไหร่นะคะมุ่งมั่นตั้งใจสร้างฐานะของตัวเองนะคะถ้ามีความรักก็อยากมีความรัก ที่ เดินไปพร้อมๆกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่กันและกันอย่างนี้นะคะลักษณะศีลเสมอกันหรือความคิดไปแนวทางเดียวกันอย่างนี้นะคะก็จะมีความสุขแบบนั้นนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ